ดูให้ได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะทุกคน นี่เลยจ้าวันนี้เรา ไปแวะตลาด ที่บ้านมานะคะ ตอนเย็นเราก็เลยได้ของกินมา นี่เลยจ้ามี ไส้กรอกลูกชิ้นย่างนะคะ อันนี้ย่างเตาถ่านหอมๆเลยนะทุกคน แล้วก็มี นี่ทุกคนซูชิหน้าล้นนะคะ ร้านเด่นร้านดังประจำตลาดเรา แล้วก็ มีข้าวเหนียวมะม่วงน้ำกะทิค่ะทุกคนนี่น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มซูชิ มาค่ะทุกคนเรามากินกันเลยนะคะ อ้าว กระเถิบมาใกล้ๆมองกล้องลูก อ่ะ
สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าวครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ อ่ะลูกชายกินเลย กินลูกชิ้นก่อน
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอแม่
ใช่เดี๋ยวเรากินตอนท้ายของหวานเรากินนี่ก่อน เอาไหน
นี่ซูชิ
กินนี่ก่อนนี่เรากินซูชิแล้วก็ต่อด้วยซูชิเอาไหน
ครับ
นี่นะคะ คุณแม่กินเลยนะคะ เดี๋ยวเรา จะมากิน ไหนขอชิมหน่อยดิ นี่นะคะ ฮอทดอกนมชมพู จุ่มลงไปเลยค่ะ น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ขอลูกชายชิมนะ อะไร ไม่เป็นหรอก มีลูกชิ้น อันนี้เป็นลูกชิ้นหมู อันนี้ลูกชิ้น เต้าหู้ ไส้กรอกไก่ แล้วก็ไส้กรอกหนังไก่กรอบ มาจ้ะ เรามาชิม ลูกชิ้นหมู นี่นะคะ น่ากินไหมทุกคน ฝนมันตกอ่ะทุกคน แล้วก็เลยไปแวะซื้อของกินมา ก็จะมีนะ ที่ตลาดบ้านใครมี ของกินอะไรน่ากินก็แชร์กันมาได้นะคะ นะ ลองดูไหม อันนี้เป็น เต้าหู้ น้ำจิ้มเขาคือแซ่บนะทุกคนแบบ ซีฟู้ดผสมแบบกับน้ำเชื่อมอ่ะ อร่อย มาละ10 บาท นี่ก็จะมีทุกคน ซูชิ หน้าล้นชิ้นละ10 บาททุกคนดูดิ คือมันเยอะมาก แล้วหน้ามันแบบจุกๆเลยนะ มีแซลมอน มีกุ้ง แล้วก็มีโลแซลมอน ปูอัดแล้วก็ ชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะกินต่อจากอันนี้ให้เรากินฮอทดอกก่อนเนาะ นี่ทุกคนมาต่อ
อืม
ตากล้องก็น้ำลายไหลนะ
เลิศ
<laughs> เลิศไหม
เลิศไงพูดเลิศดิ
เลิศ อ้าวเราได้คำประจำคลิปแล้วนะคะ เลิศมาแล้ว
เลิศ
<laughs> อร่อยนะคะ ไปยืนแบบดูเขาย่างอ่ะ ทุกคนร้อนๆหอมหอมใช้เตาถ่านอ่ะ ย่างมันจะแซ่บ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งไว้ให้ตากล้อง <laughs> อร่อยนะทุกคน เป็นร้าน เจ้าเก่าดั้งเดิมนะคะ ขายมาอย่างยาวนาน อร่อย อร่อยไหมคะ
อ๋อ
เอาไหม เอาไหม
เอาลูกชิ้น
อันนี้อ่ะ
เอาดอก
ให้ตากล้องถ่ายลูกชายเลยเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยทุกอย่างนะคะ ลูกชาย ไม่มีว่าอะไรไม่อร่อย
แม่
เอานี้ไว้ให้ยายลูก ไว้ให้ยาย
เอาแม่
กินเลยกินเลย
แบ่งให้ยาย
สองลูกพอ
เนี่ยไม้หนึ่งนี่แหละ กินเข้าไปเยอะๆ ตากล้องของเรานะคะ ก็คือคุณแม่นี่แหละค่ะ เราต้องให้คุณแม่กินเยอะๆนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแม่แล้ว
อืม
นี่เอามาให้ยาย
เอาแม่
หนูก็กิน2ไม้นั่นแหละ พอดีแล้ว นี่เลยจ้า อันนี้เป็นเต้าหู้หมูเต้าหู้หมู
เนี่ยเอาไปเลยแม่ไม่เอาหรอก
เต้าหู้หมูก็อร่อยนี่แหละ หนูจะกิน แซ่บ
ยังกินเลย
อันนี้เป็นไก่รมควัน แล้วก่อนลูกเดี๋ยวยายก็คือ ไก่รมควัน เราพักเบรกก่อน กินซูชิก่อนนะ พักเบรก พักกินฮอทดอกลูกชิ้นนะคะ เราจะมาทำกันกิน ซูชิหน้าร้นนะคะทุกคน
เอาซูชิไข่นะแม่ อันนี้
เอาไหนคะปูอัดใช่ไหม
อันนี้ไข่อะไรนะ
อันนี้โรแซลมอน
อันนี้
อันนี้ไข่กุ้ง แล้วก็
อันนี้เอาชีส
เอาชีสใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ คุณแม่จะตักให้
อืม มันแบบ
ร้านนี้นะ ทุกคนคือเขาเชฟระดับโรงแรมเลยนะคะ มาท
เหมือนแบบเมล่าชีสนะครับ
ำขาย ขายดีมากทุกคนต้องยืนต่อคิวอะไม่งั้นไม่ได้นะทุกคน แบบว่า
แม่เอาชิ้นสองชิ้น
คือมันคุ้มราคา
แม่เอาสองชิ้นนะแม่
เดี๋ยวกินทีละอันก่อนลูกนะ
ครับแม่
มันคำใหญ่แล้วก็หน้าคือเขาล้นมากเนี่ยทุกคนเดี๋ยววันหลังเราไปตลาดอะ
อันนี้มีไข่อะไรนะ
ไข่กุ้งเราจะถ่ายตอนคนเยอะๆให้ดูนะคะ
นะครับเพื่อนอันนี้ซูชิมีไข่กุ้งด้วยครับ
ครับครับ
เออน่าจะถ่ายนะ
เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะไปถ่ายให้ดู แต่ตอนนี้คือคนมันเยอะมันถ่ายไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ชีส อันนี้เป็นหน้าชีสนะคะ อร่อยทุกคน แล้วก็ วัตถุดิบคือเขาสดมาก เหมือนระดับแบบ โอมากาเสะ <laughs> แต่โอมากาเสะแบบตลาดนะทุกคน